สวัสดีค่ะ วันนี้แนนจะมาพูดถึง Sakana Collagen ค่ะแนนเริ่มทานมาได้กระปุกหนึ่งละ เพื่อนเป็นคนแนะนำนะคะ คือต้องบอกว่าเป็นคนไม่ได้บำรุงอะไรมาก ไม่ได้มีโทนเนอร์ ไม่ได้มีครีมเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะ เป็นคนค่อนข้างขี้เกียจแล้วก็ไม่ได้ทากันแดด ทีนี้ก็ลองดูค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็น softgel มันทานง่าย แล้วก็ทานแค่เม็ดเดียว ก็พอทานไปอะค่ะ มันไม่ได้มี after taste ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันแย่เลย แล้วก็เห็นผลเร็วมาก พอทานไปแล้วเนี่ยหน้านั้นเริ่มใสขึ้น คือแนนเป็นคนมีกระนะคะ แล้วก็ชอบ แต่พออายุเยอะขึ้นเนี่ยกระเริ่มไม่น่ารักละ แล้วก็เลยพอทานแล้วมันก็ดี หน้าใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด กระจางลงเห็นได้ชัด หลังๆเนี่ยออกจากบ้านไป โดยที่เราไม่ได้แต่งหน้าเลย มันไม่โทรมไม่รู้สึกโทรมรู้สึกว่าแบบออกจากบ้านแบบนี้ก็ได้ ไม่ต้องทำอะไร นี่คือไม่ได้แต่งหน้า นี่คือหน้าสด คือมันดีจริง ๆ ผิวพรรณทุกอย่างดี พอแนนทานใช่ไหมคะ แล้วคนรอบๆตัวเห็นแล้วก็ทักว่าแบบเฮ้ยแนนทำอะไรกับหน้ามาแนนก็บอกว่าแนนกินอันนี้แหละแนนกิน Sakana Collagen เนี่ยแหละ แล้วก็อยากให้ทุกคนลอง เพราะว่ามันทานง่าย ไม่ต้องมาชง ไม่ต้องมาทำอะไรเลยแล้วทานเม็ดเดียว คือเอาอย่างเงี้ยออกจากบ้านได้โดยที่ไม่ต้องแต่งหน้าคุณคิดว่าไงอะคือมันดีจริงๆ นี่แนนก็ให้น้องแนะนำน้องไปนะคะเพราะน้องเห็นแล้วก็บอกว่าเออแนนนอนดึกแนนกินกาแฟทำไมแนนไม่เป็นสิวทำไมกระแนนจางลงแนนบอกว่าตัวเนี้ยนี่คือเรื่องจริงขอให้ลอง แล้วก็ น้องก็ได้ลองแล้ว แล้วน้องก็ประทับใจชอบมาก หลายๆคนถามค่ะ ก็บอกว่าตอนนี้ให้อันนี้เป็นที่หนึ่งอยากให้ลองนะคะ